ระบบเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติหรือ Easy Pass เป็นระบบที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนำมาใช้ในการจัดเก็บค่าผ่านทางเพื่อลดปัญหาการจราจรติดขัดบริเวณหน้าด่าน แต่บางครั้งในช่อง Easy Pass กลับมีปัญหาไม้กั้นไม่เปิดทำให้การจราจรในช่องทางนั้นติดขัดขึ้น สาเหตุที่ทำให้ไม้กั้นไม่เปิดมีอะไรบ้าง และควรแก้ไขอย่างไร การทางพิเศษแห่งประเทศไทยมีคำแนะนำมาฝากกันค่ะ
ปัญหาหลักๆของที่พนักงานด่านรายงานผมมาเลยก็คือเรื่องของการที่ผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยติดตั้งไอ้ตัว OBU หรือตัวแท็กเนี่ยไม่ถูกต้องไอ้ตัว OBU เนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวรับสัญญาณจากไอ้ตัวลำแสงหรือบีมที่เรายิงมาจากตัวหน้าด่านมันก็ยิงแสงตรงๆแต่ถ้าเราตอนยก OBU เนี่ยนะครับ มันขยับไปขยับมาเนี่ย มันส่องไม่เจอ นะครับ เพราะฉะนั้นเราถึงค่อนข้างจะขอร้องนะครับว่าลูกค้าให้ช่วยติดให้อยู่คงที่อีกอันนึงคือตอนเข้าเนี่ยเราอาจจะเข้าเร็วเกินไปนิดนึงไอ้ตัวบีมที่ยิงเข้าไปอ่านไม่ทันแต่ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของตัวแบตเตอรี่ที่อยู่ในตัวแท็กเราเนี่ยมันหมดเนี่ย อันนี้ยินดีครับทางการพิเศษพร้อมที่จะเปลี่ยนให้โดยไม่คิดค่าบริการแต่ยืนยันครับว่าไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนนะครับการทางพิเศษนะครับก็พร้อมนะครับที่จะให้เจ้าที่ของเรานะครับ เข้าไปแก้ไขสถานการณ์ในอนาคตเนี่ยการทางพิเศษก็จะพยายามให้บริการลูกค้าอย่างดีนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับการที่เรามีทางเลือกก็คือเป็นการจ่ายเงินผ่านระบบ EMV นะครับซึ่ง ลดการสัมผัสเงินสดนะครับแล้วก็ในอนาคตครับกระทรวงคมนาคมก็จะมีทางเลือกใหม่ให้ประชาชนครับก็คือเป็นระบบ M-Flow นะครับซึ่งประชาชนสามารถ ขับรถผ่านด่านไปได้เลยนะครับแล้วก็จะมีการตามไปเก็บเงินภายหลังนะครับ การทางพิเศษครับต้องขอขอบคุณนะครับ ลูกค้านะครับผู้ใช้ทางนะครับ ที่ให้การสนับสนุนการทางพิเศษมาอย่างต่อเนื่องและด้วยดีมาตลอดนะครับเราต้องขอขอบคุณท่านณที่นี้นะครับ